ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย เสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง จึงขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง เสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยถ้าเราได้เข้าใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไปไกลให้ทุกคืนเกาเขาทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกข้า
แม่มดน้อย
แห่งตระกูล
สุริยาฮอกวอตส์ ข้ามีนามว่าแม่มดแพรวา
ส่วนข้ามีนามว่าแม่มดกรีน
และข้ามีนามว่าแม่มดแบ่งปัน
พวกข้าทั้งสามตน
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาที่สี่
โรงเรียนอนุบาลสุริยะอุทัยพิมาย
จะมาทำการแสดงไซโชว์ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับโชว์แรกของวันนี้นะคะข้ามีน้ำพิเศษสีสี มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย น้ำพิเศษสีแรก น้ำพิเศษสีแดง
ฮะ น้ำวิเศษสีแดง
น้ำพิเศษสีส้ม
ว้าว น้ำวิเศษสีส้ม
น้ำพิเศษสีฟ้า
โอ้โห น้ำวิเศษสีฟ้า
น้ำพิเศษสีเหลือง
Amazing น้ำวิเศษสีเหลือง เอ๊ะว่าแต่ว่าแม่มดแพรวาใช้น้ำวิเศษทั้งสี่สีนี้มาทำอะไรนะ
อ๋อ ข้าจะนำน้ำพิเศษทั้งสี่สีนี้มาเทใส่ลงไปในกระบอกตวง แม่มดกรีน ช่วยข้าเทน้ำพิเศษทั้งสี่สีนี้ลงในกระบอกตวงได้หรือเปล่า
ได้สิ ได้สิ
แม่มดกรีนพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วแม่มดแบ่งปันเดี๋ยวเรามานับหนึ่งถึงสามพร้อมๆกัน
หนึ่ง สอง สามเทแล้วนะเทแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ก่อนเพื่อความตื่นเต้นข้าจะขอนำกระดาษสีดำนี้มาคลุมกระบอกตวงของเราไว้ก่อน แม่มดกรีนเทน้ำเศษสีแดงลงไปได้เลยค่ะ
เทเลยเทเลย
เทเลยค่ะเทเลยค่ะ แม่มดกรีนเทน้ำเศษสีส้มลงไปได้เลย
เทเลยเทเลย
แขกท่านผู้มีเกียรติจับตาชมให้ดีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นๆนะแม่มดกรีนอย่าตื่นเต้น
แม่มดกิน แม่มดกินเทน้ำวิเศษสีต่อไปได้เลยค่ะ เทเลยค่ะค่ะ เทเลยค่ะ
เทเลย
แขกท่านผู้มีเกียรติจับตาชมให้ดีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าตื่นเต้นนะแม่มดกิน
แม่มดกินเทน้ำวิเศษสีสุดท้ายได้เลยค่ะ
เทเลยค่ะ เทเลยค่ะ
เทเลยเทเลย
อย่าตื่นเต้นนะแม่มดกิน
ต่อไปข้าจะนำต่อไปข้าจะนำกระดาษสีดำออกนะคะ
ว้าวว้าวว้าวเป็นไปได้ยังไงน้ำวิเศษทั้งสี่สีนี้แยกชั้นกัน
การทดลองยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ
เอ๊ะ ยังไงยังไงว่ามาสิ
ข้ามีวัตถุให้แม่มดแบ่งปันใส่ลงไปในน้ำวิเศษนี้
ว่าแต่ว่าวัตถุที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะ
วัตถุที่ว่านี้มีลูกปิงปอง
ลูกปิงปอง
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมัน
แม่มดแบ่งปันพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่มดแบ่งปันใส่วัตถุลงไปได้เลยค่ะ
ใส่ลงไปแล้วนะ
ระวังกระเด็นนะ
ค่อยๆใส่นะคะ
ระวังกระเด็นด้วยล่ะ
แขกท่านผู้มีเกียรติจับตาชมให้ดีนะคะ
ว้าวว้าวว้าววัตถุทั้งสามชนิดลอยอยู่ในน้ำวิเศษคนละชั้นกันเลย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะแม่มดแพรวา
อ๋อที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำวิเศษทั้งห้าสีมีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะของสารหรือสสารแต่ละชนิด มีความเกี่ยวข้องระหว่างมวลกับปริมาตรของสสารนั้น หรืออาจกล่าวได้ว่าความหนาแน่นก็คือ อัตราส่วนระหว่างมวลกับปริมาตรนั่นเอง หากสสารนี้มีปริมาตรเท่ากัน สสารที่มีความหนาแน่นมากกว่าย่อมมีมวลมากกว่า ซึ่งความหนาแน่นนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการลอยหรือจมของวัตถุด้วย โดยวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อย มีแนวโน้มจะลอยอยู่บนวัตถุที่มีความหนาแน่นมากกว่า
แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง
ประโยชน์ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น การที่แผ่นไม้ลอยอยู่บนน้ำก็เพราะว่ามันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ในขณะที่สมอเรือจมลงใต้น้ำก็เพราะว่าโลหะนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ หรือลูกโป่งสามารถลอยได้ในอากาศ ก็เพราะว่าภายในบรรจุแก๊สฮีเลียมที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเอาไว้ หรือน้ำมันสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำก็เพราะว่ามันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเอง การแสดงโชว์ต่อไปแม่มดกินมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้แขกผู้มีเกียรติได้ชมกันบ้าง
แน่นอนแน่นอนตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้ว แขกผู้มีเกียรติพร้อมหรือยังคะไปชมกันเลย แม่มดแพรวะแม่มดแบ่งปัน รู้ไหม นี่คืออะไร
มันก็คือเชือกไงไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย ไม่แปลกไม่แปลก
แม่มดแพรวากับแม่มดแบ่งปัน ไม่รู้อะไรเลยจริง ๆ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เชือกธรรมดา แต่เป็นเชือกวิเศษ จะวิเศษยังไง เราขอเชิญผู้กล้าเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยค่ะ
เชิญผู้กล้าค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญผู้กล้าค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เราได้ผู้กล้าแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องให้ผู้กล้าแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ คือเด็กหญิงอศิรินี ชื่อเล่นข้าวหอม มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย
ขอเชิญผู้กล้าเทน้ำผ่านเชือกพิเศษของเราได้เลยค่ะ ผู้กล้าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้ข้ามีการทดลองเชือกวิเศษ ขอให้ผู้กล้าเทน้ำผ่านเชือกวิเศษของเราได้เลยค่ะ
เทเลยค่ะ เทเลยค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะผู้กล้า
แขกผู้มีเกียรติจับตาชมให้ดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นๆนะคะผู้กล้า
นั่นสินั่นสิ
จริงด้วยจริงด้วย
ไม่ต้องเก่งนะคะ ระวังหกด้วยนะคะ
อย่าตื่นเต้นนะคะผู้กล้า
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ว่าแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
นั่นสินั่นสิ
แขกผู้มีเกียรติจับตาชมให้ดีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าใจร้อนนะคะผู้กล้า
ค่อยๆเทนะคะ
ใจใจเย็นๆนะคะผู้กล้า
ไม่ต้องเกรงนะคะ
อย่ากังวลนะคะ ว้าวว้าวว้าวเป็นไปได้ยังไง น้ำไม่หกเลย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้กล้ามากเลยนะคะ เรามีของขวัญให้ท่านผู้กล้าด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญผู้กล้าไปพักผ่อนได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะแรงตึงผิวของของเหลว คือแรงที่เกิดขึ้นบริเวณผิวของเหลว สัมผัสกับของเหลวอื่น หรือผิวของแข็ง โดยมีพลังงานเพียงพอต่อการยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ซึ่งมีขนาดสัมพันธ์กับแรงยึดติด แรงเชื่อมแน่นทำให้เกิดเป็นลักษณะคล้ายๆกับแผ่นบางๆ สามารถต้านแรงดึงได้เล็กน้อย มีทิศขนานกับผิวของเหลว และตั้งฉากกับเส้นขอบที่ผิวของเหลวสัมผัส เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น แรงตึงผิวของของเหลวก็จะมีค่าลดลง
แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง
เราสามารถไปใช้เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราสามารถประยุกต์เอาสมบัติของแรงตึงผิวไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น สารลดแรงตึงผิวเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ผงซักฟอก สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม ครีมนวดผม และผลิตภัณฑ์ที่มีฟอง
อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นแบบนี้นี่เอง
ถึงที่แม่มดแบ่งปันแล้วนะ ว่าแต่ว่าจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นหรือเปล่านะ
นั่นสินั่นสิ
แน่นอน มีอยู่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปชมการแสดงพร้อมๆกันเลย
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีอะไรบ้างนะ
กระป๋อง
กระป๋อง
เหรียญ
เหรียญ
กล่องวิเศษ
กล่องวิเศษ
อุปกรณ์พร้อมแล้ว
ไปทำการทดลองกันเลย
ขั้นแรก ขั้นแรกข้าจะนำกระป๋องสองกระป๋อง วางซ้อนกันจำนวนสองชุด แบบนี้ และและนำอีกหนึ่งกระป๋องวางไว้ระหว่างกระป๋องทั้งสองชุด แบบนี้
อ๋อ แบบนี้แบบนี้
ต่อไปข้าจะนำกล่องพิเศษมาวางไว้ด้านบนของกระป๋องทั้งสองชุด จากนั้นแม่มดแพรวาช่วยข้านำเหรียญตั้งต่อกันใต้กล่องพิเศษได้ไหม
ได้มันจะต่อกันได้จริงหรอ
ไม่ลองไม่รู้ว่าแต่แม่มดแพรวาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
จะต่อได้ไหม
ต่อได้หรือเปล่า
จะต่อได้ไหม ต่อได้หรือเปล่า จะต่อได้ไหม ต่อได้หรือเปล่า จะต่อได้ไหม ต่อได้หรือเปล่า
จะต่อได้ไหม ต่อได้หรือเปล่า จะต่อได้ไหม ต่อได้หรือเปล่า
ว้าวว้าวว้าว
อ่ะอ่ะอ่ะการทดลองยังไม่จบเพียงแค่นี้นะ
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอเราจะต้องทำยังไง บอกมาบอกมา
แม่มดจีนลองหมุนเหรียญได้ไหม
หมุนยังไง
ก็ลองใช้มือหมุนไง
ได้เลยได้เลย หมุนแล้วนะหมุนแล้วนะ
หมุนเลยหมุนเลย
ว้าวว้าวว้าวกล่องวิเศษทำให้เหรียญต่อกัน และหมุนได้ยังไงเนี่ย
ในกล่องวิเศษมีอะไรอยู่หรอทำให้เหรียญตั้งต่อกันแล้วหมุนกันได้แบบนี้
นั่นสิ นั่นสิ เพราะอะไรนะ
ก็เพราะในกล่องวิเศษมีแม่เหล็กอยู่ไงล่ะ แม่เหล็กเป็นวัตถุที่สามารถดูดเหล็กได้ แม่แม่เหล็กทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ นั่นก็คือมันสามารถส่งแรงดูดหรือแรงผลักออกไปรอบๆตัวมันได้ แม้ว่าสนามแม่เหล็กจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่มันเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติสำคัญของแม่เหล็กโดยตรง ได้แก่คุณสมบัติการดูดและการผลักกันระหว่างแท่งแม่เหล็ก
แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง
อ๋อ ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น ใช้ทำเครื่องกำจัดเศษเหล็ก โดยดูดเศษเหล็กจากที่หนึ่งไปไปกองไว้อีกที่หนึ่ง หรือที่เรารู้จักกันก็คือปั้นจั่นไงล่ะ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด ที่มีแม่เหล็กประกอบอยู่ภายในตัวเครื่อง เช่น โทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ เครื่องซักผ้า เครื่องดูดฝุ่น และถ้าไม่มีแม่เหล็ก เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำงานได้
โอ้โห แม่เหล็กนี่โคตรเจ๋งเลย มีประโยชน์มากมายมหาศาล
การแสดงของพวกเราแม่มดน้อยก็ได้จบลงแล้ว
พวกข้าแม่มดน้อย ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ปีหน้า ในงานรวมญาติของตระกูล สุริยาฮอกวอตส์สวัสดีค่ะ